สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดธันวา สุริยจักรคบกรีน อัษฎาพรรอฝ่ายหญิงจนต้องอยู่ห้องเช่าเล็กๆพระเอกสายเลือดลาวพาไปเที่ยวบ้านที่ปากเซ ธันวา สุริยจักรพาไปเยี่ยมบ้านที่ปากเซสปป.ลาว นอกจากพาไปเที่ยวน้ำตกตาดฟานพร้อมทั้งวิดีโอคอลไปเล่าความกลัวตอนเล่นบันจี้จัมป์ให้สาวกรีน อัษฎาพรนางเอกหวานใจฟังแล้วยังมาสอนภาษาลาวคำพูดติดปากของคนลาวคือคำว่าโดยแปลว่านอบน้อมครับคำพูดน่ารักดีพร้อมเผยถึงการดูแลตัวเองออกกำลังกายและต้องมีสุขภาพจิตที่ดีหนุ่มธันวาบอกว่าผมกับกรีนจะนั่งสมาธิทุกเช้าตื่นมาดื่มน้ำหนึ่งแก้วนั่งสมาธิสิบนาทีเดินจงกรมอีกสิบนาทีหลังจากนั้นวันทั้งวันเราจะควบคุมได้ดีมากพระเอกพาไปชมบ้านหลังใหญ่ในพื้นที่กว้างขวางพร้อมพาไปเจอพ่อแม่และน้องสาวสองคนที่หนุ่มธันวาออกตัวว่าครอบครัวขี้อายพูดน้อยมากโดยคุณแม่ทำอาหารพื้นเมืองที่ลาวเลี้ยงทีมงานที่ไปด้วยและยังพาไปบ้านย่าที่ปากเซเป็นร้านบะหมี่ขายมานานมากตอนเด็กๆกลับจากโรงเรียนพระเอกหนุ่มก็จะมาช่วยตีแป้งนวดแป้งทำบะหมี่ด้วยธันวาเผยว่าเนื่องจากมีพื้นที่พ่อและตัวเองครอบครัวชอบฟุตบอลมากจึงได้ทำสนามฟุตบอลให้คนเช่าพ่อลูกตั้งทีมเตะบอลกันเป็นประจำก่อนที่ธันวาจะพาไปเจอน้องสาวคือเปิ้ลและเป้าพร้อมทั้งคุณแม่คุณพ่อเรียกว่าสวยหล่อกันทั้งบ้านนอกจากดูแลสนามบอลดูแลลูกค้าที่มารับอาหารน้องสาวพระเอกดังยังมาส่งภาษาลาวเชิญชวนคนมาเที่ยวปากเซมาเที่ยวที่ร้านด้วยพร้อมทั้งอัปเดตความรักของทั้งคู่ที่ตอนนี้ไม่แต่งก็แฮปปี้ดีเรื่องแต่งงานเข้าใจกันดีความคิดตรงกันสมัยนี้ไม่จำเป็นต้องแต่งงานกินอยู่กันได้เลยแต่ตอนนี้ไม่ถึงขั้นย้ายมาอยู่ด้วยกันแค่ไปมาหากันทำอาหารช่วยดูแลคุณแม่เท่านั้นไร้ภาพในหัวคุกเข่าขอแต่งงานรักแปดปียังอยู่ด้วยกันได้ต้องทะเลาะกันบ่อยๆแล้วปรับความเข้าใจพร้อมแซวฝ่ายชายขำๆให้ธันวามีเงินเก็บร้อยล้านบาทค่อยแต่งงานด้านธันวาบอกตอนนี้มีแล้วแต่ไม่ให้เองส่วนวันเกิดกรีนที่ผ่านมาต่างคนต่างทำงานถ่ายละครไม่ได้อยู่ด้วยกันได้แค่อวยพรกันผ่านโซเชียลงานนี้ไม่ใช่แค่หล่ออย่างเดียวแต่ยังรวยระดับเศรษฐีของประเทศเพื่อนบ้านของเราเลยก็ว่าได้ดีกรีดีขนาดนี้ขอให้ทั้งคู่รักกันไปนานๆนะครับ
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก ท็อปนิวส์รูม ดอท อินโฟ
ขอบคุณครับ